นี่เรามาดูยำหมึกไข่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะคะ
อันนี้มันเป็นไซส์เล็กเนาะ ใครบอกว่านั่น เราก็คิดตาม นั่นเลยอย่างนี้เจ๊หนึ่งจะให้สองตัวนะคะ
คือลูกค้าสั่งไซส์ใหญ่ใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่จะได้ทั้งหมดสิบสองตัวนะจ๊ะเผ็ดน้อยนะคะ คือเราใส่แค่ช้อนเดียว
สั่งไซส์ใหญ่แต่เราไม่มีเราก็ทำแบบนี้ให้เลยนะเจ๊หนึ่งนะแต่ลูกค้าไม่ขอบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ กำลังกินนะคะ ตัวไม่ใหญ่มาก อันนี้ชุดนี้หนึ่งพัน
ยำอะไรดีคะ เลือกเมนูก่อนได้ค่ะ กับหมึกไข่ถ้าเป็นไซส์เอ่อกลางมาตรฐานก็คือประมาณหกตัวนะคะอันนี้สิบสองตัว
มันตกตัวเท่าไหร่ครับเจ๊หนึ่ง
อันนี้เราเซต คู่หนึ่งเหมือนเดิมอะค่ะเหมือนเราขายนั่นแหละค่ะแต่นี้เราใช้สิบสองตัวเท่ากับเซตรองนะคะเบอร์เบอร์มาตรฐานร้านนะคะไซส์สองร้อยพร้อมยำมาจ้ะ เราให้สองตัวจ้า อันนี้ได้สิบสองตัวลูกค้าบอกสิบสองตัวเลยค่ะ จะได้พอทาน
จ้า
จ้าเรียบร้อยค่ะ ฉ่ำๆกันเลยนะคะหมึกไข่ เหมือนยำยกร้านหมึกไข่เลย <laughs> เฉพาะหมึกไข่อันนี้ลูกค้าชอบทานเฉพาะหมึกไข่นะคะ เรามาเปิดด้วยกันเมนูแรกเลยนะคะ กับเมนูหมึกไข่หอยแครงปลาแซลมอนจ้า
หลายอย่างนะ
เรียบร้อยค่ะกับหมึกไข่หอยแครงแซลมอนจ้า
จ้า
ก้างแซลมอน
เอาไปเลย
เมนูต่อไปนะจ๊ะกับเมนูขนมจีนกุ้งสุกหมูยอปลาทูค่ะ กินเซตใหญ่เลย
เจ๊หนึ่งก็แกะก้างให้เรียบร้อยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องพิถีพิถันนิดนึง เดี๋ยวก้างติดคอลูกค้า
ลูกค้าเป็นอะไรมาลำบากเราอีก
จ้ะ
<laughs> อย่างนี้หลับเลย
สำหรับ on tour นะคะ เดือนตุลาคมนะคะ เจ๊หนึ่งไม่ได้รับงานนอกเนาะเราไป on tour เองนะคะ ตลาดนัดพิยาคนลุมวันที่ สิบเก้า ตุลาคมค่ะ แล้ววันที่ ยี่สิบ ก็นครนายกนะคะ ที่ร้านตัดผมโน้ตแบร์นะคะ
ไม่ได้ใส่ไม้เจ๊หนึ่งอย่าพูดแบบนั้นไม่ดีหรอก
ร้านตัดผมโน้ตแบร์นะคะ นครนายกนะคะ นี่เรามาดูยำขนมจีนปลาทูบวกกุ้งสุกนะคะ บวกหมูยอจ้ะหอมมาก นี่กุ้งสุกนะคะปลาทูนะคะ ไม่ใช่กุ้งแห้งนะจ๊ะ กุ้งสุกจ้า
เมนูทุกอย่างก็สามารถ mix ลงมาได้นะเจ๊หนึ่งนะอย่างปลาทูก็สามารถ
ใช่ค่ะ
mix รวมใส่หมูยออะไรก็ได้นะ
ใช่ ใช่ค่ะ คือขนมจีนเอาง่ายๆ เราอยากกินอะไรก็ใส่อันนั้น บางคนไม่ชอบปลาทูก็ใส่อย่างอื่นแทนได้จ้าพิถีพิถันหน่อยนะคะ เมนูนี้ เพราะว่าถั่วพูเราหั่นไว้แล้วมันจะดำเลยนะคะ เจ๊หนึ่งก็เลยจะทำหม้อต่อหม้อไปเลย
ก็คือของทุกอย่างเราจะทำสดเลยนะครับ ต้องแบบให้ลูกค้าใจเย็นนิดนึงเนาะอยากทานของอร่อยนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ โอ้สมัยก่อนแรกๆ ถ้าใครย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆเนาะ สมัยก่อนเจ๊หนึ่งต้องมายืนแกะกุ้งหน้าร้านเลยนะคะ ฟักขี้มาแล้วก็จริงอ่ะ แต่ก็ต้องมาแกะเปลือกตรงนี้นะ เดี๋ยวนี้ยัง
ของทุกอย่างจะขึ้นร้านนี่คือต้องใช้เวลานะอย่างกุ้งสดเนี่ยเราก็คือต้องเอากระเพาะที่หัวออกแล้วก็เอาเส้นหลังออกเลยนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะฟักเส้นขี้บ้างด้านหลังนะคะ
ไม่ง่ายเลยนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ นี่ถั่วพลูค่ะกรอบๆนะ เจ๊หนึ่งเป็นคนชอบกินมากเลยนะ อร่อย ยำถั่วพลูอย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรเราก็ใส่อันนั้นนะเจ๊หนึ่งใส่ไปเรื่อยอืมสำคัญค่ะ
เจ๊หมวยเขานึกกินยังไงนะให้นึกชุดใหญ่นะ
<laughs>
เคล้าโคเรโคเรนะเจ๊หนึ่งนะ
ได้ค่ะ นี่ก็เพิ่มน้ำปลาร้าให้ นัวๆไปเลย น่ากินมาก เต็มหม้อเลยนะคะถ้วยนี้ โอ้ย นี่ค่ะ ขนมจีนปลาทูบวกกุ้งสุกบวกหมูยอนะคะเห็นไหมเอ่ย ทำๆกันไป ฉ่ำๆเลย จ้ะเรียบร้อยค่ะ เอาไปส่งป้าหมวย
เมนูต่อไปนะครับลาบแซลมอน
ลาบแซลมอนกุ้งสดขอปลาร้าด้วย
ลาบแซลมอนกุ้งสดปลาร้าด้วยนะ
ใส่ได้ค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าก็บอกอีกว่าลาบอะไรใส่ปลาร้า
ใส่อะไรนะ <laughs> เออบางคน
ก็ลูกค้าเขาจะใส่นะ
คนอีสานเขากินนะคนอีสานเขาชอบนะ
<laughs>
จริงก็มีบางคนใส่นะคะใส่เรื่อย
ถ้าลูกค้ากินได้เจ๊หนึ่งก็ทำได้ใช่ไหม
ๆได้ให้ลูกค้าสั่งมาอย่างเดียว ผลไม้ลวกจ้า
จดกับน้องด้านข้างได้เลยนะครับ
ลาบกุ้งสดนะคะผลไม้รวมจ้า สรุปสองร้อย
ไข่แรกเจ๊หนึ่ง
สามไข่คือไข่แรก
ไข่แรกก็ไข่แมงดา ไข่ที่สอง
สามไข่เรียบร้อยค่ะ ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาจ้า
จ้า เรียบร้อยจ้ะ
รับของด้านนี้เลยจ้ะวางนี่นะ ไม่ตกหรอก ยำหมูยอจ้าใช่
เปลี่ยนอนุบาลเทียน
ครับ ห้องน้ำอีกแล้ว
เดี๋ยวหนูมาดูแทนน้องหน่อยนะลูก น้องมาเข้าห้องน้ำ
ประกอบนะคะ เผ็ดไหมคุณแม่ เผ็ดไหม ไหลบัวเอาไหมคะไหลบัวกินไหม ไม่เผ็ดไหลบัวกินไหม ไหลบัว มะม่วง สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวรบกวนด้านขวามือเลยนะคะและไอ้ซ้ายมือแม่ค้าเลยขวามือลูกค้าแหละถูกแล้วนั่นแหละ
<laughs> ลูกค้างงแล้วจ้ะ น้องดูดูให้พี่หน่อยลูก
สี่ร้อยห้าสิบจ้าใช่จ้ะ
ไข่ปลาแซลมอน
จะไม่ผักนะจ๊ะอันนี้ อึ๊บ จ้า
อ่า
นี่เรามาดูยำหมึกไข่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้มันเป็นไซส์เล็กเนาะ เดี๋ยวใครบอกว่านั่น เราก็คิดตาม นั่นเลย อย่างนี้เจ๊หนึ่งจะให้สองตัวนะคะ
คือลูกค้าสั่งไซส์ใหญ่ใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ จะได้ทั้งหมดสิบสองตัวนะจ๊ะ เผ็ดน้อยนะคะ คือเราใส่แค่ช้อนเดียว
สั่งไซส์ใหญ่แต่เราไม่มีเราก็ทำแบบนี้ให้เลยนะเจ๊หนึ่งนะแต่ลูกค้าไม่ขอบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ น้ำยำจะเยอะหน่อยนะ เพราะว่าหมึกไข่เยอะ โอ้โห เมื่อกี้เราลืมทำน้ำยำก่อนเนาะ หมึกตัว ตัวกำลังกินนะคะ ตัวไม่ใหญ่มาก อันนี้ชุดนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ข้าวโพดล้วนจ้ะ
เราก็ไม่จำเป็นต้องสั่งตามเขาเนาะเอาแบบ
ใช่ค่ะ
ตามกำลังเราได้เลยเจ๊หนึ่ง
อันนี้เขากินหลายคน แต่อยากกินแบบหมึกไข่เยอะๆอะค่ะชอบหมึก
มากี่คนห้าหกคนอ่ะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ แต่เผ็ดน้อยนะ อันนี้คือ
เมย่าพวกหนูหลีก็กินแบบนี้เจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ เมย่าสันสันก็มากินหมึกเป็นตัวๆของเจ๊หนึ่งไปแล้วเนาะ ยำอะไรดีคะ เลือกเมนูก่อนได้ค่ะ
เอาตรงไฟหน่อยตรงไฟหน่อย
อืม
ไม่ตัดเลยนะ
ไม่ตัดเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ กับหมึกไข่ ถ้าเป็นไซส์เอ่อกลางมาตรฐานก็คือประมาณหกตัวนะคะ อันนี้สิบสองตัว
มันตกตัวเท่าไหร่ครับเจ๊หนึ่ง
อันนี้เราเซต คู่หนึ่งเหมือนเดิมอะค่ะ เหมือนเราขายนั่นแหละค่ะ แต่นี้เราใช้สิบสองตัวเท่ากับเซตรองนะคะ เบอร์เบอร์มาตรฐานร้านนะคะ ไซส์สองร้อยพร้อมยำมาจ้ะ เราให้สองตัวจ้า อันนี้ได้สิบสองตัวลูกค้าบอกเอาสิบสองตัวเลยค่ะ จะได้พอทาน
จ้าเรียบร้อยจ้ะ
จ้า เรียบร้อยค่ะ ฉ่ำๆกันเลยนะคะหมึกไข่ เหมือนยำยกร้านหมึกไข่เลย <laughs> เฉพาะหมึกไข่ อันนี้ลูกค้าชอบทานเฉพาะหมึกไข่นะคะ
แต่หน้าขาวขึ้นอ่ะ จริงๆนะ ไม่โกหก
ไม่หนึ่งฝากปิดหน่อยครับ
นี่เลย ฝากอ่าท้ายนี้เจ๊หนึ่งฝากสำหรับ on tour นะคะกรุงอ่าที่กรุงอ่า ปทุมธานีกับตลาดนัดพิยาคนลุมนะคะ เดือนหน้านะคะ วันที่ สิบเก้า ตุลาคมค่ะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบ นะคะ เดือนเดียวกันเลย ตุลาคมเหมือนกัน ใครเออใช่ค่ะ
ที่โน้ตแบร์
ถ้าใครสะดวกใกล้ๆฝั่งปราจีนนะคะปราจีนบุรีก็โน้ตแบร์
ไม่บอกด้วยโน้ตแบร์ เขาไม่ได้ยินเสียงไมค์เพื่อน
จากตลาดที่โน้ตแบร์นครนายกนะคะ ใกล้ไกลปราจีนบุรีนะคะสระบุรีอะไรก็ไปกันได้เลย ใกล้ไหนไปตรงนั้นค่ะ ตลาดนัดพิยาคนลุมนี้เปิดแต่เช้าปิดถึงห้าโมงเย็นนะคะ
พร้อมตลาดเลยจ้ะหนึ่ง
ใช่ แต่ถ้าของหมดก่อนเจ๊หนึ่งก็กลับก่อนนะคะ ไม่รอแล้ว <laughs> เรามาปิดท้ายกับเมนูสี่ไข่กันเลยค่ะ นี่ช่ำๆกัน
ปีไข่เจ๊หนึ่ง
สีสันใช่ค่ะ สีไข่ ไข่หมึกไข่นะคะ ไข่แมงดา แล้วก็
รอบที่แล้วพี่ทานอะไรไปครับ นานแล้วใช่ไหม
ทั้งแบบ แบบยำยกร้านแล้วก็
โอ้โ
อ๋อ
ยำ
ห
ทุกยำแล้ว
สองอย่างเลย กินแทบตายแล้วไปกินอย่างอื่นอีก
ลอง
แล้วของของของเจ๊หนึ่งแบบคิว
<laughs>
มัน
ยาวมาก
มันเยอะ
โอ้โหแปลว่ากิน
วันนี้พี่รีบมา
อืม
ยกร้านไปด้วย
ใช่วันนี้รีบมา เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอนาน
โอ้โห
ใช่ค่ะ โอเค ครับ
ถ้ามามืดหน่อยจะรอนาน
นี่ก็ไม่ธรรมดานะตีไข่เจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะสีไข่ ขอบคุณมากค่ะ
จุกๆค่ะจุกๆ
ครับ
แน่นเหมือนเดิม เรียบร้อยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้ะ
ของเจ๊หนึ่งแซ่บอยู่แล้ว
บ๊ายบายค่ะ